วันเช้าเย็นเช้าเย็นผมก็ไหว้ทำทำอะไรเสร็จผมก็
อืม
ไปขายขายเลขผมพอเย็นมาผมก็ถ้าผมไม่นอนผมก็จะมานั่งสมาธินี่
จ้ะ
แล้วก็กลับไปนอนบ้านเช่า
อืม
แต่ถ้าต้องต้องเข้ามานี่เพราะว่าลูกหมาต้องมาให้ข้าวลูกหมา
จ้ะ
อ๋อ
ลูกหมาอยู่นี่ ก็ต้องให้ข้าว
ถ้าฝันในหลวงพ่อสวงจะเป็นเลขตัวไหนเป็นเลข ปกติแล้วเนี่ย
ปกติแล้วถ้าหลวงปู่สวงแกจะมาแล้วก็แกจะให้นู่นให้นี่ให้ทำนู่นทำนี่แต่งวดนี้ไม่ได้ทำเหมือนเจ็ดศูนย์นั้นก็ให้ปลูกก็ปลูกก็เรียกกันเจิญปลูกตรงนั้นปลูกก็ยังห้อยอยู่เลยตรง
อ๋อปลูกกันเจอ
ทั้งปลูกกันเจิญและปลูกชิงช้าให้เขานั่งจองตุงนะ
อ๋อจอง
อ๋อ
จองตุง
ตุงอ๋อ
เขาบอกให้จองตุงจองตุงกูจะนั่งเล่น
อืม
จ้ะชิงช้า
เขา เขาพูดเป็นภาษาเขมรหลวงปู่สวงเขาไม่ไม่พูดไทยเขาพูดเป็นภาษาเขมร
อ๋อ
ท่านมาบอก
จ้ะ
ครับ
ก็เลยต้องทำ
ครับก็งวดงวดนั้นก็เขาให้ทาสีตรง ตรงหินนั้นก็บอกทาสีให้มันสวย ก็เลยเอาสีประทาให้เขาครับผูกธง
อืมอืม
ผูกธง ก็แค่นั้น
จ้ะ
มันมาเขาก็จะเดินเขาเดินมาจากนู่นไปนี่ ขึ้นไปนี่
อืม
แล้วก็ ไปมาไปมาบางครั้งก็เดินมาจากข้างบนลงมานี่ แล้วแต่งวดไหนบางทีก็เห็นเขามานั่งอยู่เฉยๆ ก็ส่วนมากก็ จะเห็นแล้วก็ไปไหว้
ในฝันใช่ไหมคะ
ครับไม่ฝัน
อืม
ไม่ว่าในไม่ในฝันหรอกจริงๆที่พระเดินมาผมก็จะไหว้จะไหว้จะสายนู่นสายนี่วันนั้นเมื่อปีแรกผมมาอยู่ก็มีพระธุดงค์เดินมาจากนู่นเดินมาก็เขาบอกว่าโอ้
อืม
มองหาทางไม่เจอเลยบอกหลวงพ่อเดินไปนี่แหละจะมีทางออกไปถนนใหญ่
อืม
ผมก็ตอนนั้นมัน มันในหุงข้าวนะผมก็เอาแต่ปัจจัยใส่
จ้ะ
ใส่มันมีสิบบาทหรือเปล่า
จ้ะ
ใส่ในบาทท่านก็ บอกท่านเดินไปนี่แหละเดินไปขึ้นเขาตรงนี้แล้วก็ออกไปก็จะเป็นถนนใหญ่มันมีทางอยู่ทางตรงนี้บอกเดินไปดงมาหลงไม่มี
อืม
แต่ก่อนเดินตรงนี้มีทางมีอะไรตรงนี้ปลูกยางปิดทางหมดเลย
จ้ะ
บอกครับนี่แหละไปนี่แหละตามทางนี่แหละไปแล้วขึ้นตรงนี้
อืม
ขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นทางถนนใหญ่ แบบนี้
ฝันเห็นหลวงปู่ฝันดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
หลวงปู่จะฝันตลอดฝันตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืม
ตั้งแต่ผมไม่มีอะไรเลย
จ้ะ
ฝันก็ฝันให้หลวงปู่ตลอดก็ได้ร่ำรวยกับหลวงปู่นี่แหละ
อ๋อ
ฝันฝันให้หลวงปู่ตลอดแต่ ตอนนู้นที่ว่าจนจนไปรอด โลงหลวงปู่โลงรอดยังไงก็ชน ผมรอดแบบว่าให้ไม่ให้ชนก็ต้องชน คาดว่าไม่ชนก็ต้องชน
อืม
รอบไหนรอบนั้นแต่ทีนี้รอดไม่ไม่เคยชนแต่ก่อนรอดชนพอรอด
ถ้าชนถ้าชนเป็นยังไงพี่
ชนปุ๊บ ไม่รู้ชนปุ๊บผมก็ไปซื้อหวยซื้ออะไรก็ถูกตลอด จะมีโชคตลอด
อ๋อ อ๋อ
เหมือนว่าท่านมาเขกหัวผมคิดผมคิดว่าท่านเขกหัวมากกว่าเขกว่าผมดื้ออะไรเงี้ย
อืม อ๋อประมาณนั้นเนาะ
ไม่ทำตามอะไรเงี้ย
จ้ะ
ก็ประมาณนั้น
ครับ
ผมรอดลงทีไรก็ชนรอดลงทีไรก็ชน
จ้ะ
เดี๋ยวพาไป
ตั้งแต่
พาไปดูหินนิดหนึ่งหินที่ออกเลขนะครับเผื่อมีเลขอ่ะ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
มือเซนเอาไปดูนิดหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
รูปก็จะเห็นเลขหนึ่งห้าอยู่
อ๋อ
ตรงนี้เลยชัดมากเลยแต่แม่ก็ไปดูก็เป็นหนึ่งสาม
อืม
ก็
ไม่ลื่น นั่งไม่ได้
เป็นเห็น
เป็นหินที่ออกเลขหนึ่งห้าตกลงมา
ตกลงมาใส่กระท่อม
ตกมาจาก ข้างบนบ่
ขับตกมาจากข้างบน
แต่ไม่ไม่ทะลุ
ไม่ทะลุ
แต่พูดถึง
กิ้งกิ้งเหมือน กระโดดเหมือนลูกบอลที่ว่าเราเราเตะไปโดนสังกะสีกิ้งมา ตึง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 ดัง
อ๋อ ถ้าดูจริงๆแล้วมันจะ ทะลุนะคะ
ใช่
เนาะเพราะ
อืม
ครับ
มันต้องทะลุต้อง
ว่าไม่ใช่สังกะสีเนาะพี่
ครับมันเป็นหญ้าคา
ต้องหักต้องอะไร
เป็นหญ้าคานะคะ
ไม่ทะลุก็หักเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ผมยกทรงคนไม่ขึ้นเลยผมต้องขยับเทน
โอ
กิ้งมากิ้งมาไว้ตรงนี้
้ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้เนาะ
ครับ
ทำไมชัดมากเลย
ตรงไหนคะ
แปด
เห็นปะคะ
แต่เลขตรงนี้จะถ่ายปุ๊บจะเปลี่ยนตลอด
บอก
เปลี่ยนตลอดแต่ว่าสี่สี่ชัดมากสี่สี่
เดี๋ยวมันนั่ง
เปลี่ยน
เจ็ดบ่
ไม่ได้
ตลอด
ลื่น
<laughs> ลื่นตรงนั้นมันเป็น
ตัวใหญ่มากเบิ่งดูชัดไหมใช่ไหม
เย็น
เลขสี่บ่สี่ใหญ่มากเลย
เย็นตลอด
อืมหนูเห็นแต่ห้า
เห็นจะเย็น
บังหมดเลยไม่เห็น
โอ้สี่ห้า ใช่ไหมหนีหนี
มองไม่เห็น
ครับ ต้องดูเองครับเลขตรงนี้ต้อง
ห้าโอ้สี่
ใครมีบุญจริงๆถึงเห็น
อืม
จะมองเห็นนะพี่เนาะ
<laughs> ครับ
แคปหน้าจอ
เลขตามผนังเนี่ยจริงๆเป็นถ้าพูดจริงๆเห็นจะถ้าถ้าในสายตาผมผมเห็นเป็นเลขขอมหมดเลยนะตามผนังเนี่ย
จ้ะ
เห็นเขาเขียนเป็นอักขระเลขขอมเลขเขมรหมดเลย
จ้ะ
หนูก็ว่า
เออเปลี่ยนแล้วนะ
แล้วแล้วหนูก็เห็นเห็นตรงนั้นอะที่มันออกมาเป็นหน้าคน
ครับ
เหมือนหน้าเลย
จริงๆถ้าตรงนี้ มัน
พี่เขาเกิดเองธรรมชาติเนาะค่ะจอมปลวก
ครับตรงนี้เป็นเกิดเองมาธรรมชาติเลยเป็นอยังงี้
ไม่มีอะไรลงเลยเนาะพี่เนาะ
อย่างงี้ตลอด ครับผมก็ว่าเป็นคันคูผมเลยเอาคันคันห้ามาใส่เป็นคู
หนูว่าสองห้า
ชัดมากเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ตัวไหน
อืม
พี่มองเห็นตัวไหนคะพี่มีเซนส์
ตรงนี้ผมยังบอกแม่เลยบอกแม่แม่มาดูนี่เลขเลขเขมรขึ้นเป็นยาวเป็นเป็นเส้นตีตีเป็นเส้น
นี่หนูหนูก็ว่าเหมือนเลขเขมรภาษาเขมรอะ
ตีตีเป็นเส้นหมดเลยนะตีเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกเป็นเป็นบรรทัดตีเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นเป็นแต่ละแต่ละค่ะแต่ว่าผมอ่านไม่ออก
อืม อ่านไม่ออก แต่พี่มองตัวนี้พี่เอ่อเห็นตัวไหนบ้างคะนี่ในหินนี้
มองเห็น ไม่เห็นไม่เห็นนะครับตอนนี้ถ้า
วันก่อนเห็นตัวไหนวันก่อนที่เห็น
ไม่เห็น
วันก่อนเห็นเป็นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ครับเห็นอยู่ข้างบนข้างบนนี้
ตรงไหนคะอ๋ออยู่ข้างบนเหรอ
ครับ
แต่ตอนนี้หายแล้วบอกครับ
ครับ ผมถ่ายถ่ายก็ไม่ติดไม่มีไม่มีหนึ่งเจ็ดแต่ว่าผมมองมองมองไปเห็นหนึ่งเจ็ดตอนอยู่ตรงนู้นน่ะ
เป็น
อืม
อืม
อันนี้ผมยกมานี่แล้วก็ เห็น
ตอนพี่มองพี่เห็นหนึ่งเจ็ด
ครับตัวใหญ่
งวดนี้ใช่ไหมคะ
ครับงวดงวดนี้แหละก่อนที่ไปยกมานี่แหละ
เอ๊ะ
อ๋อ
แต่เราถ่ายไปก็ไม่เห็น
สองสามวันนี่แหละ ครับถ้าไปก็เห็น
ถ่ายไปไม่เห็นแสดงว่าให้พี่เห็น
ครับแต่ว่าก็จะเพราะว่าเลขถ้าเห็นก็เห็นชัดเลย
อ๋อ ถ้าเห็นก็เห็นชัดเลยเนาะ
ครับ เลขจะขึ้นอยู่ประมาณ หมดเลยตามภาพผนังนี่ถ้าถ้าเลขถ้าให้ขึ้นก็ขึ้นที่ว่าผมซื้อซื้อบางที ตั้งใจซื้อซื้อตรงนี้ไปบางทีก็ถูกเลขหน้าอะไรเงี้ยซื้อตามเลขตรงนี้แล้วก็
อืม
จริงๆก็ไปถูกเลขหน้าเอา
จ้ะ
เลขลอตเตอรี่
จ้ะ
แต่เราเราตั้งใจเหมือนว่าเลขเลขที่เขียนในต้นยางนะครับผมผมผมเขียนผมเห็นเลขแต่มันออกมามางวดหลังงวดแรกผมซื้อซื้อไม่ออก ผมซื้อเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า
อืม
มันไม่ออกมันมันออกไม่ออกงวดหลังเป็นศูนย์เจ็ด
หมดหลังอืม
พี่ลองดูให้หน่อยอีกรอบอธิษฐานขอให้หน่อยสิเพื่อเอฟ เพื่อ เอฟ
อันนี้ก็ต้องดูว่า
ซี ได้
ให้ท่านผู้ชมเห็นดีกว่า เพราะว่าถ้า นี่ก็เขาจะบอกเลขเลยเขาจะนิมิตให้ให้ให้คนเห็นเลย
ให้เห็นเลยอืม
ให้เห็นเลย
อืม
ให้เจ้าของเห็นเนาะ
ไม่ไม่ว่าใครขนาดว่าผมถ่ายว่าหนึ่งห้าเขียนหนึ่งห้าเหมือนเหมือนเอาช็อกเหมือนเอาดินสอขาวดินสอหินน่ะมาเขียน
อืม
ชัดมากเลยเป็นเลขแต่ไปให้แม่ดูแม่บอกว่าหนึ่งสาม
อืมแต่พี่เห็นเป็นหนึ่งห้า
เป็นหนึ่งห้า
งวดหนึ่งห้าเมื่อกี้เนาะ
ครับแม่บ้านก็เห็นหนึ่งห้าใครก็บอกว่าเห็นหนึ่งห้าแต่ไปให้แม่ดูแม่บอกว่าหนึ่งสามบอกแม่ตามใจแม่เลยแม่จะซื้อหนึ่งสามเขาก็ซื้อแต่หนึ่งสามไม่ได้ซื้อหนึ่งห้านะแม่ก็ไม่ถูก
ก็ถูก อ๋อ ค่ะคือ อืม จ้า
ก้อนหินตัวนี้เหรอ
ครับนี่แหละครับ
ครับ
เนี่ย
จุดไหนคะ
ปกติ
หล่นมาจากข้างบนหนูว่าน่า
พี่ที่เห็นเมื่อกี้นะคะ
อยู่ประมาณนี้
จะหักแต่อะไรเนาะ
จุดนี้เนาะ
แต่ไม่หักเลย
ครับ เลขหนึ่งจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็เลขห้าอยู่ประมาณนี้
อืม อ๋ออยู่คนละมุมละที่เหรอบอกคะ
ครับเลขเลขหนึ่งจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เลขห้าจากมาเงี้ยเป็นเลขห้าตรงนี้ แต่ว่าชัดมากวันนั้นเป็นสีขาวเลย
บอก
เหมือนว่าคนเอาดินสอขาวมามาเขียนไว้ ตกดังมากเลยครับตุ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 บกระโดดเหมือนบอลผมยืนอยู่นู่นในบ้านเขาไฟตรงนี้แหละ
อื ม
ก็บอกเนียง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 หมอแจ๊กพลิกเด้อพลิกเด้อหมอแจ๊กดังเพราะมันดังมาก
อืม
หินก็ทับนี่ทับจั่วหลังคาไว้นะข้างบนนะ
แต่
อือหือ
หลังคาไม่เป็นอะไรนะพี่เนาะ
ครับตัวปกติแล้วถ้าหินขนาดนี้มันจะหักถ้าไม่หักก็ทะลุมาเลย
ใช่ค่ะ
หัก แล้วก็ทะลุเพราะว่ามันเป็นยาขามันไม่ใช่สังกะสีไม่ใช่
ครับเป็นหญ้าคาแล้วไม้ไม้มันเป็นไม้เล็กมากเลย ไม้ข้างบน
ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะส่อง ตรงที่พี่เห็นหนึ่งห้านะพี่เนาะ
ครับ
โอ้ยลื่นไหล
แต่ว่าตรงนี้เห็นอย่างนี้เป็นหนึ่งเจ็ด
เมียผู้มีเซนส์
เลขหนึ่งอยู่มันเจ็ดอยู่มันเลขเจ็ด เห็นอยู่ ตรงนี้
เนี่ยอันนี้สามสองเนี่ย
นั่นไหลขึ้นไหลไหลลงไหลลง
ครับ
ไหน
จอมปลวก สวยเนาะ
เหมือน
หนึ่งสามสองบอก
เหมือนครูอะไรสักอย่างนะ
จ้าใช่พี่ เหมือนโจมเขาน่ะ
ครับ
หนูหนูก็เห็น
ตรงนี้นะครับ
เฮ้ย
ฤาษี
ฤาษีบอก
ครับ
อืม
เป็นฤาษี
นี่
ไหนนั่ง
หน้าเป็นหน้าฤาษีเลย
ครับบางนู้นก็มี
อ๋อ
ทางทางทางนี้ก็มี
อ๋อ ในตรงนี้ฝั่งนี้ดูดูหน่อยครับ
ครับวันนั้น วัน เมื่อวันพระที่แล้วก็ ตกมันตรงนี้เปียกหมดเลยตรงนี้
บอก โอ้
ตรงนี้นี่ที่ยังเปียกอยู่
น้ำน้ำขึ้นตกมานะ
ครับน้ำ เป็นเป็นเหมือนว่า เอาน้ำมันมาทาไว้น่ะ
อืม
ยังเปียกอยู่เลยนี่
อืม
เป็น
อืม
นี่ตรงนี้เพราะที่วงวงนี่แหละ
เป็น เห็นเป็นองค์ฤาษีป่ะจ๊ะ
ครับเห็นเป็นวงสีเพราะสีจะอยู่มัน
อ๋อประมาณนี้เนาะ
ครับ ผมก็ไม่รู้
อยู่ตรง
ให้ท่านผู้ชมส่องดูกันเองนะคะเผื่อสายตาจะ
แต่จริงๆจริงๆแล้วตรงนี้ ถ้ามองจริงๆเนี่ยนี่ก็คือเป็นเส้น เป็นเส้นเป็นเส้นมาเป็นจะเป็นเลขหมดเลยเลขอักขระของหมดเลย แต่ละตัวตัวยาวไปถึงนู่นเลย ยาวหมดเลยเนี่ย
คือเป็น
ทางหลังหลวงปู่สวงด้วยทั้งหมดเลยเลยว่าผมเอาเลขหลังปู่สวงมาใส่ไว้
เป็นเลขหมดเลย
เนี่ยครับเนี่ยเป็นเลขของเนี่ย
มันก็เขียนไว้เลย อืม
เขียน นะครับ
อ๋อเป็นอักขระนั่นไง เป็นโขมนะตัวโขมนะ
ครับ
เป็นอักขระเลยตอนนี้
ภาษาเขมรเนาะ
เป็น
ครับ
พูดถึง
ภาษาเขมรเป็นโขมมาตัวโขมมา
เอา พี่พี่
จ้ะ
ดูข้างล่างเนี่ยทำไมอะไรตัวใหญ่จังเนาะมันเลขเลยเนี่ย
อืมเป็นตัวโขมทั้งหมดเลย
ครับก็อย่างนี้จะเป็นเองหมดเลยผมไม่ได้ทำไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรเลย
ตัว อืม
เป็นเองหมดเลยนะพี่เนาะ
จะเป็นเองหมดเลย
เป็นเองหมดเลยอ๋อ
ธรรมชาติ
เป็นยาวไปถึงนู่นเลยคือตีเป็นเส้นเป็นเส้นหมดเลย
เป็นตัวของ จ้ะ
เนาะ
อืม
เป็นเหมือน
อืมใช่ใช่ใช่
เหมือนเหมือนเป็นเลขขอม
จ้ะเป็นตัวหนังสือ
เป็นเลขเขมรน่ะ
อืม
เขียน
อันนี้ก็เป็น
เพราะว่าอันนี้ผมผมเอาคันหน้ามารับ
ไม่มีอะไรรองนะ
อืม
ข้างล่างไม่มีอะไรเลยนะพี่เนาะ
ครับ
จมขึ้นมาเลยบอกอ๋อมันหมวก
ไม่มีอะไรเป็นกระโจมขึ้น
ใช่
เหมือนครูก็ครอบไว้น่ะ
จ้ะ
อืมเหมือนเขาครอบครู
อืม
ครอบครูอะไรสักอย่างเหมือน
อืมเหมือนครอบครัว
ครับ
สวยมากเลยเนาะ
แล้วก็ไม้เท้าตรงนู้นที่ว่าไม้เท้า หน้าเหมือนฤาษีฟันมีดมีดขอปักใต้ใหญ่ๆฟันสามครั้งไม่ขาดไฟลุกพับพับ
จ้ะ
ผมก็เลยเอาเอาไปเนี่ยเอาไปว่าโอ้เอาไปทำไม้เท้าดีกว่าพอดีเขามาเขาก็บอกว่า
ถึงว่าล่ะคุณพี่โชคดีทุกงวด
สมพอว่ามีขอยาเดินเนี่ยดูเจ้าพี่เนาะโอ้ยเนาะขึ้นมาได้ยังไงเนาะ
ครับ ครับเลขมันจะเป็นเลขหมดเลย
เรา
อืม
ยังไม่ได้
ตรงนี้ก็เป็นเลขเนี่ย
บ้องยังไม่ได้ไหว้อะไรกัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเสร็จนี้ก็เลย
เช้าผมจะไหว้แต่ว่านี่เขาทำมายังไม่ทำ
อันนี้ บอก
ครับ
เรายังไม่ทำใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอพระอาจารย์ทำพิธีให้
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าเช้าผมก็ไหว้วันพระผมจะไหว้ไหว้ข้าวไหว้น้ำมะพร้าว
ทุกวันพระป่ะพี่
ครับวันพระแล้วก็เปลี่ยนเป็นขันห้าขัน
อ๋อเปลี่ยนกันกันหาเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ของหลวงปู่ขันห้าขันแปด
อ๋อ
ถ้าเป็นของหลวงปู่ถ้าเป็นของขององค์พ่อปู่ศรีสุโธปู่พุทธชงผมจะยกขันห้า เพราะว่า แต่ว่าถ้าเป็นปู่ปู่สวงผมจะยกยกขันแปดขันห้าขันแปด
ให้ ปูฤาษีโอ้มันต้องหน้าท่านอยู่นู่นป่ะครับด้วยป่ะ
ครับ
อืม
ตรงนั้น
ใช่ไหม
หนุนหน้าท่าน
ครับ
เห็นไหม
นี่ใช่ไหม
จุดดำๆที่ว่าขึ้นนั่นไม่ได้จุดเทียนนะขึ้นขึ้นไปเอง
อ๋อ
จริงๆเทียนจุดจุดจุด
อืม
เห็นไหมหน้าแกนะ
อยู่ฝั่งนี้
โอ้
มีตามีปาก
ตอนตอน
โอ้ชัดเลยนะ
มี
จุดธูปหนูมองเห็นมันมี
ครับ
อืม
ตัวเลขตรงนี้
ตอนนั้นหลวงพ่อก็นั่งสมาธิ
ไม่หนูมองทางโน้นเห็นเลขชัดนึกว่าคนเขียนเล่นเนี่ย นึกว่าเขียนเคาะ
ไม่ได้เขียน
เห็น
ดูเอาเด้อคุณผู้ชมนะครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคนะครับ
เป็นเองหมดเลย เขาตีเขาตีเป็นเส้นเป็นเส้นให้หมดเลย
หน้าปูฤาษีนะครับชัดมาก
เป็นเลขหมดเลย เขาตีเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็เป็นแผ่นเป็นแผ่นอันนี้มาแผ่นหนึ่งตรงนี้มาแผ่นหนึ่งตรงนั้นมาแผ่นหนึ่ง กำลังผู้สูงก็อีกแผ่นหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเป็นแผ่นหนึ่ง เป็นเลขเป็นตีเส้นตีเส้นเป็นเลขเลขเขมรหมดเลย
ตัวโขม
ครับเป็นเลขเขมรหมดเลย
เป็นตัวหนังสือโขม
เป็นเลขเป็นเลขมันสะท้อนมาเลยสะท้อนเหมือน
เสียงเหมือนเสียง
บอก
พึ่ง
เสียงพึ่งบอก
ครับพึ่ง
พึ่งเลยบอกพึ่งเลยบอก
วันนั้นนะ วัน ผมอยู่ข้างล่างมันผึ้งหลวงนะ
ไหนพึ่งอยู่ตรงไหน
ดังมากเลยเสียงแต่ว่าหาตัวไม่เจอไม่รู้ไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่
อืม
มาเกาะอยู่ประมาณนี้แหละ ผึ้งพุงใหญ่นะปุ๊บ
เสียงดังมากเลย
จนจนผมบอกว่าโอ้ผึ้งผึ้งมาอยู่ผึ้งมาอยู่
จริง
ผมก็เดินมาดูไม่มีผึ้งไม่มีเลยแต่ได้ยินเสียงไม่รู้ไม่รู้มามาที่ไหน แต่ได้ได้ยินเสียงผึ้งผึ้ง
เสียงพึ่งเต็มเลย
ได้ยินเสียงพึ่ง
ผึ้งหลวง
อืม
ผึ้งหลวง
นี่ก็ได้ยินเหมือนกันพี่
นี่ก็ได้ยินแต่หาไม่เจอ
แต่ไม่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
แต่ว่าพวกเราออกไปจากทางนี้ให้ท่านนั่งสมาธิสักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะได้เรื่อง
อืม ไป
เอ่อ
รู้สึกว่า
ถ้า
ไปดูไปดู
เออคือทำกันนั่น เออไม่คือทำไมมันคือทำไมบันลังนี้
อันนี้ก็ ร่างพญานาคเขาบอกว่ามีพญานาคอยู่ ก็เห็น จริงจริงจริงๆ ข้างในในถ้ำเนี่ย
มันต้องตัวให้ทำ
เข้าได้ถ้าเราก็ ไม่ไม่ไม่ได้ได้เพราะว่ามันสว่างอยู่
สว่าง ลองเข้าไปเดินไหม
ได้จุด
เข้าไป
จุดก็ยังมันเป็นเตียงอยู่
อืม
ข้างในเป็นหินหิน
ครับคุณผู้ชมครับ
แต่จริงๆตรง
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเฮงรวยๆสาธุสาธุครับ
ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำ